คลิปนี้มาถึงขั้นตอนในการเลือกกิ่งตอน คิดว่าน่าจะมีหลายๆท่านนะครับ ที่สั่งกิ่งตอนทาง เฟซบุ๊ก กับแม่ค้า แล้วเวลามาปลูกแล้วตาย เพราะอะไรครับ เพราะนั้นผมเน้นเลยนะครับ เวลาเราสั่งสั่งซื้อกิ่งตอนจากแม่ค้าทางเฟซทางอะไรเนี่ย ขอว่าขอให้เป็นกิ่งกระโดงและกิ่งขาวๆนะครับ กิ่งหนุ่มกิ่งกิ่งสาวอันนี้คือลักษณะของกิ่งกระโดงเขานะเขาจะตรงๆอันนี้เป็นกิ่งแก่นะครับ กิ่งแขนงแบบเนี้ย ถ้าเอากิ่งกระโดงมาปลูกเนี่ย ยังไงก็เจริญเติบโตสวยงามนะครับ แต่ว่าถ้าเอากิ่งแก่มาเนี่ย ตายแน่นอนครับไม่รอดนะครับ และที่สำคัญคือส่วนใหญ่คนที่ซื้อกิ่งตอนหรือว่าแม่ค้าไม่แนะนำนะส่วนใหญ่แล้วก็จะชอบกิ่งยาวๆนะครับบอกเอ้ยฉันซื้อราคาสูงแล้วเนี่ยฉันต้องได้กิ่งยาวๆนะครับ แต่เท่าประสบการณ์ของผมเนี่ยกิ่งสั้นนะครับ ปลูกแล้วจะเจริญงอกงาม เพราะว่าถ้าเราปลูกด้วยกิ่งยาวเนี่ยพอถึงฤดูแล้งนะครับ กิ่งเนี่ยไม่สามารถที่จะดูดน้ำนะครับ ไปเลี้ยงพวกกิ่งข้างบนได้ มันก็จะเหี่ยวก็จะเฉาตายไปนะครับ เพราะนั้นผมแนะนำเวลาเราซื้อของซื้อกิ่งตอนจากแม่ค้าเนี่ยหนึ่งขอเขาว่าขอกิ่งตรงๆ กิ่งกระโดง กิ่งหนุ่มกิ่งสาว แล้วก็ ขอสั้นๆครับประมาณนี้นะครับ อย่าให้เลยอย่าให้เกินข้อศอกนะครับ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับ